พี่น้องประชาชนตำบลมาบยางพรนะครับ ผมมงคลลบชนะชนนะครับปัจจุบันก็รักษาการผู้ในการกองเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะ มาพูดถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาล ก็คือ หนึ่ง สวนสมุนไพรหนึ่งท้องถิ่น ส่วนของตำบลมาบยางพรของเราเนี่ยนะครับก็ได้จัดสวนสมุนไพรของเราอยู่ที่หมู่ห้านะครับตำบลมาบยางพรปลวกแดงจังหวัดระยอง โดยเราได้มีการปลูกสมุนไพรทั้งหมด สามสิบ ชนิดนะครับอยู่ในวงนะครับวงฐานปูนนะเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนหรือผู้ปกครองได้เรียนรู้ว่าสมุนไพรที่มีในชีวิตประจำวันเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างเช่นขิงข่าตะไคร้ใบย่านางมะกรูดกะเพราหอมนะครับก็เพื่อให้เด็กๆนะครับได้มาดูว่าลักษณะใบต้นแตกต่างอย่างไร และก็มีคำอธิบายว่าประโยชน์ที่ใช้นอกจากเอามาทานแล้วเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการปลูกสวนสมุนไพรนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลเพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เรียนรู้ถึงสมุนไพรที่อยู่รอบตัวเรานะครับไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อหรือไปหาสามารถปลูกรับประทานกันเองได้นะครับก็เลยทางเราทางองค์กรท้องถิ่นเนี่ยก็จึงปลูกสมุนไพรเอาไว้ให้นะครับเพื่อเป็นการศึกษาครับฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับถ้าสนใจจะมาเรียนรู้ศูนย์สมุนไพรของเรานะครับก็มาเที่ยวชมได้นะครับอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราครับ